สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูการเดินทางไปโรงเรียนในแต่ละวันนะคะ เริ่มต้นออกจากบ้าน 6:15 นะคะ แล้วต้องไปถึง สถานีรถที่รถเมล์มาจอดนะคะ 6:30 แล้วก็ต้องไปต่อยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตรงนี้เป็นที่รอรถเมล์นะคะ เห็นไหมคะว่าที่นี่เขาจะไม่มีคนมารอรถเมล์นานนะคะ แต่อันนี้เรามาไกลเราก็ ต้องมารอนิดนึง จะได้มีโอกาสมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ ซึ่งรถจะออกจากป้ายนี้ 6:30 พอดีนะคะ นี่รถกำลังมาแล้วค่ะ แล้วอย่าลืมตอนขึ้นรถเราต้องเช็คอินก่อนขึ้นรถตรงโชเฟอร์นะคะ ซึ่งรอบนี้เป็นรอบเช้าจึงยังไม่ค่อยมีคนเพราะเขาจะไปอีกรอบต่อไปค่ะ รอบ 7 โมง พอถึงสถานีรถไฟเราก็ลง รถแล้วก็ลงอุโมงค์ตรงนี้ไปนะคะ เพื่อลอด ไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปต่อรถไฟ และที่นี่ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องมิจฉาชีพนะคะ ถึงเราจะเดินลอดอุโมงค์ในตอนกลางคืน ก็ไม่มีใครมาทำอะไรค่ะ เพราะที่นี่เขาค่อนข้างจะปลอดภัยเรื่องนี้ค่ะ พอเดินขึ้นบันไดมานะคะ ก็จะมีจุดเช็คอินตรงนี้ เราก็เช็คอินตรงนี้อีกทีหนึ่งค่ะ ก่อนขึ้นรถไฟ ซึ่งเราต้อง เช็คอินทุกครั้งนะคะ เพราะว่า บางวันก็จะมี พนักงานรถไฟมาสุ่มตรวจนะคะ เขาก็จะมีเครื่องมาเช็ค ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เช็คอิน เราจะโดนปรับ 750 โครนค่ะ ต่อรถไฟอีกต่อนึง ดูสิคะว่าการเดินทางจะขนาดไหน อันนี้ให้ดูบรรยากาศบนรถไฟนะคะ อันนี้คือในรถไฟค่ะ พอถึงปลายทางเราก็ลงแล้วก็เช็คเอาท์ที่จุดนี้นะคะ แล้วก็เดินต่อไปโรงเรียนนะคะ อีก 1,200 เมตรค่ะ ก็กิโลกว่าๆ เดินประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็ชมบ้านชมเมืองไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ ซึ่งในบริเวณนี้ก็จะมีหลายหน่วยงานนะคะ ที่อยู่ในนี้ ก็จะมีอยู่2อาคารคืออาคาร E ตรงนี้นะคะ ซึ่งจะใช้เป็นโรงเรียนสอนภาษา แล้วก็อีกตึกนี้คือ อีกตึกสูงๆข้างซ้ายนี่คืออีกตึกหนึ่ง และเรียนในตึกนี้ค่ะ เข้ามาถึงตัวตึกก็จะมีปุ่ม เปิดประตูตรงนี้นะคะ และพอเข้ามาตรงนี้ทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ อันนี้มีที่กินน้ำ มีแก้วสำหรับกินน้ำแล้วกินไปดื่มกาแฟนะคะ แล้วเขาก็จะเว้นระยะห่างสำหรับแขกที่มาติดต่อที่โรงเรียน อันนี้ก็จะทางสวนกัน เขาก็จะทำทางกั้นแล้วก็บอกทางว่าอันนี้เดินไป อันนั้นเดินทางเดินสวนนะคะ นี่แหละค่ะ คือบรรยากาศโรงเรียนสอนภาษาในเดนมาร์ก อันนี้เขาก็จะมีแอลกอฮอล์ไว้เป็นจุดๆนะคะ และแล้วก็มาถึงโรงเรียนมาถึงห้องเรียนห้องนี้ค่ะ ที่โต๊ะครูนะคะ เขาก็จะมีขวดแอลกอฮอล์ไว้ให้ ถ้าเรามาถึงเราก็มาเช็ดค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงโรงเรียนแล้วมาถึงก่อนเพื่อน หลังจากทำความสะอาดโต๊ะแล้วก็เราก็ไปล้างมือ นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็มานั่งเตรียมหนังสือ ที่เราจะเรียนนะคะ นั่งพักผ่อน เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ทางโรงอาหารเขาปิดเขาไม่มีการขายสินค้า เราต้องเตรียมน้ำเตรียมกาแฟเตรียม ของกินมาเองนะคะ จนกว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติอีกครั้งค่ะ และอีกสักครู่ ก็ ครูก็จะเข้ามาแล้ว สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ